สวัสดีค่ะ วันนี้หนูออลินจะมาทุกคนมาเก็บดอกไม้ค่ะ
ใช่ดอกไม้ที่กินได้ใช่ไหมเขาเรียกดอกแคป่า
อือฮึ ใช่ค่ะ
ดอกแคป่าใช่ไหมใช่เต็มไปหมดเลยนู่น
อือฮึ ตรงนั้นก็มี
ใช่โอเคปะตามมาลินไปเลยค่ะ โอเค นี่
นี่ไง
ใช่
นี่ไง
เก็บมาให้หมดเลย
นี่ไง
โอเค
นี่
โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็พาทุกคนมาเก็บดอกแคป่านะ
โอเค
วันนี้ออกเยอะนะทุกคนนะออกเยอะมากทุกคนดูดิขาวเต็มเลย <laughs> นี่นะเต็มเลยนะทุกคนนู่น แต่ผมก็จะให้ออลินเก็บรวบรวมแล้วก็เอาไว้ทำกินนะทุกคนนะนู่นไปอลินเอาวางไว้ก่อนเอามาวางไว้ก่อน ไปเอาวางไว้ก่อนค่ะเอ้ยเก่งมากค่ะวางไว้ก่อนค่ะ เยอะมากไปเก็บต่อเลยตามอลินไปเลยนะคะ โอเค โอ้เยอะมากเลยทุกคน ไม่รู้ว่า ออลินจะเก็บไหวหรือเปล่าทุกคนนะปวดหัวเลย
หนูเห็นมด
มดไม่เป็นไรหรอกมดไม่เป็นไร มดอ่ะ
ไม่เอา
ดูทุกคนดูดอกสวยๆนู่นไปเก็บฝั่งนู้นไปไกลๆนู่นไป
ตรงนี้มันมีมดหนูไม่ชอบเลย
ใช่ ดอกเยอะมากนะทุกคนดอกแคป่านะสามารถกินได้นะทุกคนนะเขาจะออกดอกตั้งแต่ตี 4ตี 5นะทุกคนนะ แล้วก็เริ่มร่วงประมาณ6 โมงนะทุกคน เยอะมากดูออเรนเก็บอยู่นู่นนะ นี่ ดอกแคป่าเยอะมากครับผม ทุกคนดู ดูดิ เยอะมากนะครับผม นี่ ว้าว ใช่ ดูออเรนเก็บอยู่นู่นนะทุกคนดู
ตรงนี้ก็มีพ่อ
โอเคค่ะเก็บมาเลยค่ะ โอเค ตามบอลลินไปเลยนะ ไปเอาไปวางไว้ ก็ ดอกแคป่าเนี่ยน่าจะออกดอกช่วงหน้าแล้งนะทุกคนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะเยอะมากนะ ดูดิ นู่นไปเก็บไปอีกไหมดู
นี่
เยอะมาก
ตรงนี้
ใช่ นี่อยู่ เยอะมากครับผมนี่ เขาบอกว่ากินสดๆอร่อยนะทุกคนนะ กินสดๆกับไอ้ ส้มตำครับ กินสดๆกับส้มตำอร่อยมากครับ
ตรงนี้มันมีมด
ไม่เป็นไร นี่ เขาบอกว่า วัวกับควายนะชอบกินนะทุกคนนะเนี่ย ถ้าอยู่แถวอีสานนะ
หนูอยากให้วัวกับควาย
วัว
แล้วหมามันชอบกินปะ เพราะหนู
วัวกับควายเนี่ย
ลองเอาไปให้หมา
เขาเห็นต้นเนี่ยขาวๆเขาจะวิ่งไปเลยนะทุกคนนะ
พ่อหนูลองเอาไปให้หมากินเปล่า
เพราะว่าเขาชอบกินมากครับผม
พ่อหนูลองเอาไปให้หมากินปะ
ไปเก็บอีกไปเก็บรวมอีก เยอะมากนะทุกคน
พ่อหนูอยากให้หมา
<laughs>
น่ารักน่ารัก
ดู
นี่ไง
เยอะมาก
นี่ด้วย
วันนี้ออกเยอะนะทุกคนนะ วันนี้ออกเยอะมากครับผม <coughs> ไม่รู้วันนี้เป็น อะไรถึงแบบ ออกเยอะมากครับ เต็มเลย เต็มเลยนะครับ
นี่พ่อตรงนี้ก็มี
โอ้โห เต็มอ่ะ
ด้วย รถ
เยอะมาก
พ่อตรงนี้มีรถ
เดี๋ยวพ่อเก็บให้ <laughs> ดูทุกคนดู
พ่อเดี๋ยวก็ตรงนี้ก็มีมาเก็บแล้ว
เต็มเลยนะครับเนี่ย นะ ไป เก็บมา ตอนนี้เราก็จะเก็บรวบรวมนะทุกคนนะเอาไปแจก รุ่นพี่แกชอบกินนะครับ รุ่นพี่แกชอบกินเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีเยอะๆก็บอกว่าเอามาให้ด้วยนะ วันนั้นผมก็เอาไปให้เขาละ วันที่ได้เยอะๆ
พ่อหนูถือเอลซ่ารอได้ไหมอ่ะ พ่อให้หนูถือเอลซ่ารอได้ไหม
เก็บก่อน มาเก็บเสื้อผ้าก่อนเร็วมันเยอะเร็วพอเก็บไม่ไหวแล้ว
โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เยอะมาก ใช่อ่ะถ่ายให้พ่อ ยืนนั่นแหละ
เขาเก็บมันยัง เขาเก็บยมยัง เดี๋ยวหนูถ่ายบนสะพานนะ
เยอะมากครับผมนี่ คนดูนี่มาใกล้มือกล้องมาใกล้เห็นไหมเนี่ยเอาว้าวเยอะมากเอาลินจับกล้องให้นะทุกคน คืออยู่นี่ไม่ต่ำกว่าโอ้โห คือไม่ใช่น้อยๆนะทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยคือไม่ใช่น้อยนะ อลินมองให้นะ คือเยอะมากทุกคนนี่คือดอกแคป่านี่ก็ สามารถ สามารถกินได้นะทุกคนก็สามารถกินได้แล้วก็ เอาไป เขาบอกว่ากินสดๆกับส้มตำอร่อยมากนะทุกคนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วผมก็จะเอาไปลองกินดูแล้วก็เอาไปลวกจิ้มแจ่วตำน้ำพริก
แต่ว่ามันมีมดนะ
ตำน้ำพริก ใช่เอามานี่มาเอาเลยมานี่
มีไข่หมดดีนะ
ใช่ก็เอาไปจิ้มแจ่วแล้วก็ตำน้ำพริก อร่อยมากนะทุกคนดู
มันน่าอร่อยมากมันมีมด่เยอะ
ใช โอเค โอเคนะคะออลิน
อ๋อมีลูกมดตัวน้อยๆแล้วก็มีแม่มดแล้วก็มีพ่อมดด้วย
ใช่ ใช่ปิดคลิปให้พ่อหน่อยใครที่ชอบ
ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ตอนนี้แล้ว